สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมเปี๊ยกนะครับหลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานเลยทีเดียวเดี๋ยวที่ไม่ลงคลิปเป็นชาติหนึ่งเลย นี่ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอยู่กับรถถัง เจ้าหัวโตคนนี้ ตัวอะไรวะ KV-5 นะฮะเป็นรถถังพรีเมียมเป็นรถถังหนักของสหภาพโซเวียตนะฮะเป็นรถถังหนัก พรีเมียมราคา อยู่ที่ 1,120 กว่าบาทนะครับเปิดขายแค่ 7 วันนี้เท่านั้นใครอยากชอบสะสมรถ อัปลักษณ์น่ารักอย่างนี้นะฮะก็ ซื้อเก็บไว้ได้นะฮะแต่ผมว่ามันก็คุ้มนะฮะเพราะว่าเก็บตังค์ได้ดีเลยทีเดียวสำหรับเจ้าคนนี้แต่ว่าหลายคนบ่นมาว่า ซื้อมาแล้วจะมีปัญหากับปืนถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับเพราะว่าปืนมันเจาะน้อยครับแต่ว่า damage ทำอยู่ที่ประมาณ200กว่านะแต่ปืนเจาะแค่167เองลูกธรรมดา ก็ต้องทนๆกันหน่อยเลือกที่ยิงเอาแต่ถ้าอยู่ top ห้องก็จะสบายนะฮะนี่ของแต่งผมเลือกเป็นพวกนี้เลยฮะดูเลย ใครจะใส่ตามก็ได้ไม่ใส่ตามก็ได้ครับส่วน skill คนผมเลือกใส่ skill ทักษะก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ขับเคลื่อนคล่องตัว reload ไวขึ้น คันนี้โหลดอยู่ที่ประมาณอันนี้ของผมเต็มหมดแล้วนะโหลดอยู่ที่ประมาณ 7.03 วินะ 7.03 นะ โอเค ก็ แรงเบี่ยงของปืนจะมีนิดหน่อยนะฮะคันนี้ เป้าก็ไม่ค่อยบานนะฮะเวลาวิ่งก็ใช้ได้ครับเป็นรถถังที่น่ารักแต่ส่วนใหญ่จะโดนอัดเข้าตรงนี้มากกว่าเวลาบวกเขาจะโดนอัดเข้ากล่องตรงนี้กล่องตรงนี้แล้วก็จุกข้างบน อยู่แค่นี้ฮะเพราะว่าไม่ค่อยถ้าใครรู้ไม่รู้ที่ยิงคันนี้ก็ยิงยากนะ ถ้าเวลเท่ากันโอเคผมไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวกลับไปพบกันในเกมดีกว่าครับ
ย่อเราก็มาอยู่ใน map มารีนอฟกานะฮะ ซึ่งด่านนี้จะค่อนข้างที่จะเล่นยากนะครับสำหรับรถ ถังหนัก เพราะว่ามันเป็น map ที่กว้างครับแล้วมันก็ คราวนี้มันเคลื่อนตัวได้ช้านะ ฉะนั้นผมก็จะไม่ไปทาง ขึ้นเขานะครับเพราะว่าปืนผมมุมกดมันไม่มีผมเลยจะไปทางขวาแทนฮะซึ่งทางขวาแมปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถถังเบาไปเปิดมากกว่านะแต่ผมจะไป ซึ่งแน่นอนนะ KV-5 ปืนที่จะยิงใครเข้าก็อาจจะลำบากหน่อยนึงนะถ้ายิง tier 8พวก IS-3 นะผมแนะนำให้ติดลูกทองมาสัก20ลูกนะ <coughs> คราวนี้ถึงจะยิงลูกทองก็ได้กำไรอยู่นะมันจำได้อยู่ ลาโลกไปแล้วหนึ่ง ไม่แนะนำนะฮะ ถ้าใครจะมาแบบนี้ อ่ะ มาแล้วหนึ่ง ชิดขวายิง ชิดขวา ยิง อันนี้ผมจะเล็งเองนะฮะ เพราะว่ามันจะหนีแล้ว เรียบร้อย รอให้มันเงียบสงบก่อนแล้วเราค่อยโผล่ไป มีเพื่อนเราก็ไปเลยนะฮะ ไม่ต้องรอช้า ตอนนี้ทีมโดนเก็บไป3แล้วฮะ อุ้ย TM4 นะน่ากลัวเลยเนี่ย
Уничтожен. Пробитие. Броня не пробита. Гусеница сбита, движение невозможно. Пробитие. Гусеница сбита, движение невозможно.
อันนี้ไม่ใช่รถยนต์นะ เป็น J Panther ที่ยิงมา
Гусеница восстановлена. Гусеница восстановлена, можно ехать. Цель понял.
อ้าว
Уничтожен. Цель захвачена. Гусеница сбита, движение невозможно. Есть пробитие. Цель потеряна. Гусеница восстановлена, можно ехать. Цель захвачена.
ก็เป็น VK คันเมื่อกี้ที่ยิงมา ไม่ใช่เป็น VK Lower นะฮะ ก็รอจังหวะดีฮะ แล้วก็เปลี่ยนเส้นทางของการออก จะออกขวาก็ไปซ้ายไงฮะ มันจะได้ จำไม่ได้ ไปไหนวะ อ๋อ อยู่โน่น ตอนนี้ฮะ ตอนนี้มันก็เปิดขายอยู่ 7 วันนะครับ เป็นวันที่ 2 ตอนนี้ก็เป็นวันที่ 2 แล้วนะ มีนา เดี๋ยวนี้วันที่ 2 มีนาแล้วนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณ 3-4 วันนะครับ มันก็จะปิดขาย ราคา KV-5 ก็อยู่ที่ 1,120 กว่าบาทนะครับ ไม่สามารถใช้บัตร True Money เติมซื้อได้ฮะ ไม่ใช่ True Money แล้วมันทูคออีกนะ มันทูคอก็ไม่ได้ฮะ คันนี้สามารถเติมได้แต่พวกบัตรเครดิตวีซ่านะฮะ ส่วนผมนี่ใช้ให้พี่ผมเติมให้ แล้วก็เอาตังค์มาให้แก ถ้าจะซื้อแบบนี้ผมแนะนำให้เป็นคนรู้จักกันดีกว่านะ ไม่งั้นอาจจะโดนเกลียนตังไว้ก็ได้
Есть пробитие. Цель захвачена. Пробитие. Есть пробитие. Не пробил.
ก็จะใช้ HE ยิงก็ไม่ไหวนะ เพราะว่าแรงระเบิดมันน้อยอ่ะ ต้องใช้ทองนี่แหละ ถ้าโล่งๆอย่างนี้ฮะ พยายามทำความเร็วนะฮะ อย่าหยุด ไม่งั้นอาจจะตกเป็นเป้านิ่งของมันได้ อ้าว ฮะ โอเคนะครับรถจบแล้วสำหรับ Replay KV-5 นะฮะเดี๋ยวไปดูรางวัลกันดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะ
ครับว่าจบลงไปแล้วนะฮะสำหรับแมตช์มารินอฟกานะครับก็ นี่ฮะก็จะเป็นเหรียญ ไม่ใช่เหรียญสิก็เป็นคุณลุงคุณป้าที่โดนยิงนะฮะก็เหรียญ master ก็เป็นเหรียญที่ตักความวิชาระดับสูงสุดนะครับแล้วก็ตามด้วยเหรียญที่เราพบกันได้ทั่วไปนะครับแล้วก็เหรียญใหญ่ๆก็จะมีเหรียญพลซุ่มยิงรถถังเหรียญปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็เหรียญยอดรถถังนะฮะเรามาดู damage กันดีกว่า damage ก็อยู่ที่ 4,600 damage แล้วครับค่าประสบการณ์อยู่ที่ 1,623 นะครับ ก็และกำไรขาดทุนก็จะอยู่ที่กำไรนะฮะ 88,000 บาทนะครับ ส่วนใหญ่จะแพงค่ากระสุนนะฮะค่ากระสุนนี่ผมซัดป้าบเข้าไปสัก 43,000 นะครับเพราะว่าผมจัดลูกทองไป นะตอนยิงรถไกลๆกลัวไม่เข้านะแล้วก็ ค่าซ่อมนะฮะสมมุติว่าถ้ารถถังคุณเสียพังหมดทั้งคันคือตายนะคันนี้จะซ่อมอยู่ที่ประมาณ 8,000 ใช่ฮะ 8,000 8,080 กว่าบาทหรือ 8,200 นะฮะถ้าจำไม่ผิด โอเคครับเดี๋ยวฝากช่วงทิ้งท้ายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะถ้าจะ เล่นให้ได้เก็บตังค์เยอะๆเนี่ยเก็บตังค์ดีๆ อย่าโทษรถนะครับเวลาคุณซื้อมาแล้วเนี่ยคุณเล่นมันไม่ดีแล้วก็ไป บางคนผมเห็นไปโพสต์ระบายนะโพสต์ว่า กูซื้อคันนี้มาแล้วกูถ้าเป็นไปได้กูจะอยากจะเอามันกลับไปแล้วเอาทองกูคืนมา ปัญญาอ่อนนะฮะผมว่าปัญญาอ่อนให้ ก้มมองดูตัวเองสักนิดนึงนะครับว่ามึงหรือเปล่าที่กากอะทอง 1,000ยังมีค่ากว่ามึงอีก นะฮะก็ อย่าไปโทษรถเลยนะฮะให้โทษดูตัวเองดีกว่า รถมันก็มาของมันอย่างนี้ฮะอยู่ที่เราเล่นมันดียังไงนะครับไม่จำเป็นต้องไปโพสต์ระบายหรอกน่าเบื่อนะขี้เกียจเถียง ไม่ชอบเลยแล้วมาเถียงรถที่กูมีรถที่กูชอบซะด้วยสิเนี่ยดูสิ น่ารักขนาดไหนเนี่ยมาด่ารถกูเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวพูดเยอะเยอะกว่านี้จะของขึ้นแม่งเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวมีโอกาสไว้ พบกันคลิปต่อไปฮะถ้ามีข้อติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปได้อยากจะด่าพ่อ อยากจะ สาปแช่งอะไรก็ตามสบายเลยนะฮะ <coughs> โอเคครับไว้พบโอกาสไอ้เหี้ยพบกันโอกาสหน้านะฮะถ้าผมพูดอะไรไม่ดีไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ